เพราะเเองเป็นคนที่ทำอะไรก็ดีหมดพ่อกดผมแล้วมีอย่างหนึ่งอยากจะบอกทุกคนอย่างที่เคยบอกไปเมื่อตอนที่พูดถึงพ่อแม่แก็อยากจะบอกทุกคนด้วนว่าใครก็ตามที่มีคนที่ ที่คุณรักอยู่นะครับเราจะเป็นครอบครัวะนะครับเพื่อนๆหรือว่าหนูแม่ท่านคนใดก็ตามเจะบอกว่า,ท,า,ท,า,า,วาทุกวัน,นที่คุณมีเวลายอยู่กับเขาแนะ่อยากให้คุณได้มีความสุขกับเขาอย่าไปนอน,นเยอะครับอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดว่างา,าน,นนี้กจะทำแบบนี้มา คือบอกเขาข้างน้คหนือยดีอย่างจริว่าทุกวันมันเหลืออยู่ไม่กี่วันเราเลยทําทุกวันให้มันให้มันมีค่าที่สุดผมจะพยายามนะครับผมจะพยายามทํามันให้ดีขึ้นนะครับก็พยายามทุกวันนะแต่ว่าบางวันมันก็อาจจะมีแบบบางครั้งเราเหนื่อยบางครั้งเราปวดกิดมาจากหลายอย่างนะครับก็จะพยายามทําไม่ได้เท่าที่ทําได้แล้วกัน ต่หลายคนที่มีคนที่คุณรักอยู่บอกเองว่าคุณรักเขาพอหรือยังวันนี้คุณแสดงความรักกับคนที่รักแล้วหรือยังวันนี้คุณแสดงความรักกับคนที่รักมากไปไหมน้อยไปไหมคุณขอเซลฟี่รูปเดียวพอไหมพี่กาลหรืี่เบอร์อไเลยคะ่ะขอบคุผิด่ คร de er pues mm ับอันนเต้นเฉยคือคนที่เ nah มือยิ <uch la S 2> ้มเข้ามาถ่ายเลยแต่ลูกคุณสส่นครับนี่ครับก็บางคนพี่แดงครับถ่ายูดหน่อยครับ การเม่เซียไปค่ะมือผมไปเซีให้ึงไหมนะิดนึงนิดนึงบวมบวนดนึงแต่ว่ารักแหละก็รู้แหละว่าเออจริงแล้วรูปไม่ได้หายรูปไม่ได้ใสหรอกแต่แค่อยากมีรวันดีๆงกับเขาแต่ลรูป ใจแล้วก็แล้วก็อยู่กับเขาอยู่กับคนที่คุณรักใช้เวลาให้ดีที่สุดนะครับเหมือนกับเพลงนี้ครัับฉนไม่เคยรู้ความสังบ t